ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ปิงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เป็นเรื่องของปิงครับไม่ใช่เรื่องของเรา อะไรเนี่ยอะไรแมวแมวสักอย่างนะฮะสีฟ้า
เอลี่แคทบู
แมวเพื่อนบ้าน
เอลี่แคท
เอลี่อะไรอ่ะ
เอลเล่มันอ่านว่าเอลเล่
พันธมิตร
แม่งภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงทั้งคู่
ใช่
โหแล้ว
อ่านดอนเป็นดอนก็ดีแค่ไหนแล้วนะ
เฮ้ยแล้วไม่จะบอกนะว่าให้เราเอา life ทั้งหมดที่วีอะ เล่นให้ผ่านทุกด่าน
อืม
ดูดิ
โอ้โหพูดเป็นเล่นไปไอ้แปดสิบนั่นคือตายเกิดใหม่ใช่ไหม
อืม
น้องนะฮะกระโดดโอ้โห
วิ่งและวิ่งและ วิ่งจุดจุดจุดนี่วิ่งชน นี่ อืออือถีบถีบนี่นี่
อ๋ออัน
นี่นี่ เดี๋ยวไปเล่น
โอ้โห
เดี๋ยวไปเล่นเกมรถถังกันไหม
มีด้วยเหรอ
บีดิ
เดี๋ยวต้องลองต้องลอง
อือ ถีบวะถีบวะนี่นี่เคาน์เตอร์อุ๊ยน้ำพุ่ง
อะไรพุ่งออกมาเนี่ย
น้ำพุ่ง
อะไรเนี่ย
อือ
ชอบตรงนี้ที่สุดแล้วโอ้โหเป็นจุดเด่นจริง
ดีแดชแดชเข้าไปชาร์จอุ๊ยออกมาออกมาอืออือ
ๆเอื้อ
อืออือ
เอื้อ เอื้อโอ้กูไม่ได้โดน เตะฮะเตะ
เอื้อไว้ก่อน
กดแป้งปุ่มเลย
เอ้ยนี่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 คิดจะสู้กับลีโอนาร์โด อื
ดอนเนี่ยนะฮะปับ
ม
ปับโอ้ยฉากบัง
เอ้ย นี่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 เอ้ยอยู่ๆก็รู้รู้สึกว่ามันลื่นขึ้น
จริงฮะ
อุ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่แน่มันเห็นแล้วตั้งใจเล่นก็ได้นะ นี่มีตัวสีนั้นด้วย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้มันคู่แข่งของราฟาเอลนี่หว่า
อ๋อ
นี่นี่นี่เหวียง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 อุ้ย
ได้ไหมอย่างเนี้ยได้ไหม
นี่
โจ
นี่พอลื่นปุ๊บแม่งสบายเลยทีนี้
แรมปาบปาบปาบ
นี่นี่
ถีบนะฮะถีบถีบบอกให้ถีบลงถีบขึ้น ตายแล้ว
นี่นี่นี่อยาอยาอยา เดี๋ยวหลุดฉากแล้วแม่ง นี่วิ่งเข้าชาร์จวิ่งเข้าชาร์จอืมอืมเอา อืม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 
ปาบ ปาบ ปาบ
ฟันฟันนี่เหวียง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 
เสียงกดแลดูทรงพลังมากนะฮะ
เอ้ยนี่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  อืมไปอีกแล้วนะฮะ
ถ้าจะเด้งออกมาจากท่อเป็นท่าแบบกัน
เออ
แต่จะ
แม่งตกท่อ อายไหมน่ะ
ว่าแล้ว
อายไหมน่ะ
เอ้ยเอา โอ้ย ตกท่อนะฮะ
แม่ง ได้ข่าวได้ข่าวว่าเป็นนินจาเต่ากล้าหาญชาญชัยทำไมเดินตกท่อฮะ
เนี่ยแหละที่อยู่มันไง เอาเลยฮะเอาเลยฮะโอ้โหโอ้โห
ไม่ฮะผมจะไม่ตกท่อ
จุดนี้นะ
อุ้ยพิซซ่า
พิซซ่าพิซซ่า
ให้ให้ให้คุณเอาไปละ
ครับอ้าว
โดนแดก ไปเร็วเออ
นะจุดจุดนี้นะโอ้ ทำไมมันระเบิดได้เนี่ย
ก็ไม่รู้สินะ เอาเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ
ไอ้ยะ
ตัวอะไรไม่รู้อ่ะฟันก่อน อุ้ยอ้วเออ
เลเซอร์ อะไร อะไรเนี่ย
กดกด spacebar ทำไม
<laughs> ลืมตัว
นี่ลุกขึ้นมาโดยพร้อมเพรียงฮะแล้วก็ฟันมันฟัน ฟันใส่ไฟหลุดเอื้อ หน้าทิ่ม
โอ้ย สาได้จริงกับไอ้แท่งขนมนั่นนะฮะ
เออนี่ฟันฟันฟัน
เลเซอร์หรือไร
อืมฟันฟัน
แม่
หมดยังวะ What
ถีบโดนเลเซอร์
นี่นี่นี่จะไปไหน
แม่ ขอหน่อย วิ่งฮะวิ่งฮะณจุดนี้
ตอนนี้คุณจะตายแล้วนะฮะ
โอ้อย่าได้แคร์ฮะเกมเกมนี้เกิดใหม่เก้าสิบครั้งเลย
นี่ เออ
<laughs>
อุ้ยไอ้สีส้มขอเหอะว้า
ฮะ
ใครใครมาสะกิดหลัง
นี่ฮะ แหลมจริงนะฮะ
นี่
ฮะจุดจุดนี้ตบ
เออ
ตบฮะตบอย่างเดียว
อืมอืมทีบทีบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลาช็อต ไหนออกมาออกมาออกมา ออกมาดินี่ออกมาออกมาออกมา เฮ้ย เอา
เราว่าตีผิดฝั่งกลายเป็นหลบเลย
อะไรวะแม่งน่าอายชิบหายเลยอุตส่าห์ตั้งท่าอย่างเท่อะ
ตายแล้ว
เพิ่งโดนถีบทีตูดแอนเลยอะอืมถีบถีบถีบ เออเออนี่ถีบถีบ
จุดนี้นะฮะ
เออ เฮ้ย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 วันนี้เออถีบถีบถีบ อืม
อย่างเดียวนะฮะ
อืม สองทีก็พอแล้วเอ้ยตอนนี้คุณจะตายแล้วฮะตายแล้ว
ตายแล้วยิ้มไม่รอดนะ
มันดูดมันดูดพลังชีวิตไปได้ปะวะ
เอาไข่นะฮะ
เอากดดิกดดิกด continue ดีได้ปะ
โอ้
เฮ้ยให้เลือกสีแล้วให้เลือกสีเลือกมาเลือกมา
อ๋อนึกว่าให้เติมเหรียญ
เฮ้ย <laughs> ต้องหยอดเหรียญเพิ่ม
แหม
ไหนเอาลาฟาเอลมาทำไม
อะไรอ่ะ
เนี่ยลาฟาเอล
ตั้ม เย็ดอะไรเนี่ย อาวุธหรืออะไรเนี่ยดีโด
ใช่กระบอง
<laughs> ตลกนี่นะ
เนี่ยมันเป็นกระบองคู่เขาเรียกว่าอะไรวะ
จุดจุด กระบองกระบองกระบอง กระบองแหละ
มันเรียกว่ากระบองจบโอเค
กระบองอะไรวะกระบองคู่กระบองกระบองควง
กระบองกระบองสองท่อน เขาเรียกกระบองสองท่อน
เออกระบองสองท่อนเออ ถ้าสามท่อนก็กระบองสามท่อนใช่ไหม
เออนะ <laughs> เออ
แล้วถ้าสองแล้วถ้ากระบองคู่อะ
นี่ยันแม่งเลย <laughs> กระบองคู่
แหลมเป็ดนะฮะ
แต่ยัง
ไม่มาอีกแล้วนี่
โอ้แม่งมาอีกแล้วไอ้ตัวเนี้ยโคตรเกลียดเลย
เออเลเซอร์แบบว่านะเหยียบโดนกูก็เจ็บอะไรอย่างนี้
อือ นี่อยากเล่นว้า
อุ้ยอุ้ยโอ้ ยโอ
เอ้
ยเต็มเต็ม
อ อ้ว
โอ้
ตัวลอย
ณจุดนี้
ตัวลอยเบย เฮ้ยนี่ไหนมาอืมอืมอืม
โอ้โหจัดเต็มกันเลยทีเดียว
ไหนทำไมฉากมันไม่เลื่อนวะ
เนี่ยแหละเขาเป็นเอฟเฟกต์ของเขาอะไรอย่างนี้ไง เฮ้ยอาจจะ
อุ๊ย อะไรอะ <laughs> อะไรดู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 
เฮ้ยแหลมว่ะ
ดูดู นี่แม่งกวาดเรียบเลย
มันมาริโอเก็บเห็ดได้ไอ้เก็บดาวได้อ่ะเออ
เออ
feel นั้น
เออแม่งยันเดียว
ตายฮะตายฮะขี่ไม่โดน
แม่งหาไปไหนโอ๊ยปล่อยนี่ถีบถีบ
โอ้ยเละฮะเละเละทีฮะอุ้งฮะ โอ้ยจุดจุดนี้แบบ
ทำไมทำไม
โหดมาก
ทำไมคุณไม่ทุ่มบ้างอะ
นั่นดิกด
ไม่รู้คือต้องบอกตามตรงเลยนะจุดนี้กดเป็นอะไรที่แบบกดมั่วมากกดตัว S รัวๆนะซึ่งตัว
เออ ตอนแรกก็ทุ่มบ่อยอยู่
เออใช่ใช่ เขาบอกว่าตัว S เนี่ยเป็นตัวเป็นตัวตีนะเป็นตัวโจมตีเนี่ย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 ตัว S
จริงนะฮะ
แล้วแล้วก็กดตัว S อย่างเดียวแล้วมันก็ทุ่มของมันเอง
<laughs>
คือคือณจุดนี้ไม่รู้เลยว่ากดอะไรยังไงบ้างนะ อุ๊ยข้างบนข้างบน
ถ้าเดิน ปี
ขอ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 
พิซซ่าพิซซ่าเก็บเก็บเก็บ
จะตายละนี่พิซซ่าเพิ่มพลังเฮ้ย เชื่อเปล่าเชื่อเปล่าว่าแล้วกำลังจะพูดเลย กำลังจะพูดเลยว่าไม่ต้องโผล่มานั่นนั่นเอง
ถ้ายกคอแบบโคตรสวยเลยนะฮะอย่าหลอนนะมึงอย่าหลอนนะ
อือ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 
นะฮะปีน ปีน โอ้ยมาเป็นกองอะไรทีเดียวน่ะ
เนี่ย ผมไม่หล่นอยู่แล้ว
ตายตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ทุ่มแล้วเวียงเลยสิลูกโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> อะไรกัน
ระเบิดคารูกันเลยทีเดียว เฮ้ยข้างหลัง
ไม่ลงท่อ
ลงไปเลยลงไปเลยลงไป อุ้ยเกือบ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 
เวรกรรม
เออแล้วไม่ต้องไปทางไหนบอสมาแล้วมั้งเนี่ย
หรือว่าเราต้องลงไปในท่ออ๋อไม่เกี่ยวใช่ไหม
โอ้โหสี่ขีด โอ้นั่นนั่นน่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรเนี่ย
ไอ
I am gonna back
เอลลี่แคท
you D
I'm gonna make her major you อ่านไม่ทันเอื้ออืมถีบก่อนเลยนะ
บอลผมอะ มีตัวอะไรห่วงยางอยู่ที่เป้ามันหรือเปล่าหรือเรามอง
ไม่ไม่มีหรอก
อ่าจะโอ้โหบินได้
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหลุม อุ้ยอุ้ยอุ้ยตึ๊ดตึ๊ดเออ
เพราะว่า โอ้
เออเออ
กูนึกว่าหลบไปหาโดน
อืม
damage นี่เอง
นี่ถอยกลับแบบ slow slow เนี่ยค่อนข้างจะพระเอกกันเลยเอ้ย
เฮ้ยลงอย่าลงอย่าลง
ไหนวะโอ้มันจะโดดเก่งไปปะวะ
จุดจุดนี้
นี่เร็วเร็วเร็วอัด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 ติดกำแพงอัดติดกำแพง
เอสนะฮะเอสเดียวนะฮะ
อัด
มีความหมายที่นะฮะ
อัด โอ้ตอนนี้อัดแบบรัวๆนะอัดแบบรัวๆอุ๊ยแม่ง
ไอทีแม่งเลยโอ้
เอื้อนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง สไลด์กันเลยทีเดียว
ลุมลุม โอ้ เวรครับ
ตกไปเอื้อตกไป ตกไปทำไมมันไม่ตกบ้างวะ
เออไม่เราตกอยู่ฝ่ายเดียวนี้ โอ้ย
ตก ตกลงไป อุ้ยเอื้อ
ยาวได้ด้วยนี่
อืม เอื้ออือเซธลาถอยกลับมาอย่างกับพระเอก ไหนไหนนี่ข้างหลังมีช่องว่างมีช่องว่างอืมอืมใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
นี่
ทำไมรู้สึกบอสตัวนี้แม่งง่ายกว่าไอตัวแรกอีกวะ
โอ้ยแต่มันยากนะถ้ามันมีหลุมเออ
เฮ้ยเอื้อ
นี่เอาไม่โดนหรอ โอ้ย ถ้าแดดมึงชนกูเลือดลดกันเลยทีเดียวนะ
เอื้อ อือหืออือหือ
ไมกี้ฮะเหลือขีดเดียวโอ้โห ไม่อะไรสักอย่างนะฮะ
ไมเคิลแองเจโล
เทพไมกี้
เฮ้ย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  นี่เราต่อยอย่างเดียวนะเราฟันเอื้อนี่เราฟันอย่างเดียวเราฟันอย่างเดียวตอนนี้
ไอ้อยาก
นี่
น่าสงสาร
นี่ฟันแบบรัวๆเป็นไงลาช็อต อืมเอาไปอีกเอาไปอีก
โอ้โห
<laughs> นี่ยังแม่งเดินกลับมาระเบิดอยู่ที่กลางจอเว้ย
เอาเหรอ
เดี๋ยวคอยดู ตูม
โอ้ไม่จอดระเบิดที่บอกเอฟเฟกต์สุดยอดเลยนะนี่
<laughs> เป็นเป็นเอฟเฟกต์ที่สุดยอดมากเลยนะคะในสมัยนั้น
ยุคนั้นทำยากอะนะ
<laughs> เอาละไม่ใช่คุณเดินเดินไปแล้วไม่ตกท่อนะ
ลองดิ
โอ้รู้สึกว่าไอ้แมวสีฟ้าเนี่ยชนะแล้วนะฮะ
จริงๆครับผม
โอ้รู้สึกว่าเหนื่อยพอสมควรตอนนี้เราแคสกันมากี่นาทีแล้วไม่ทราบ ไม่ได้ดูเลยไม่ได้จับเวลา
<laughs>
โอเคไม่เป็นไร
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
แมวแมวขวา ลูกเหรอ
Silver Surf In Silver Surf Surfing Silver Surfing
เดี๋ยวก็ฟินกับมันเองนะฮะไป
เอาเอาตัวเอาตัวนี้ตัวสุดท้ายไหมหรือว่าจะเอาอีกตัวหนึ่งหรือจะพอแค่นี้ก่อนแล้วค่อยตัดไป part หน้าดี
แล้วแต่แล้วแต่ณจุดนี้นะครับแล้วแต่เลยครับ
อุ้ยอ่ะอย่างนี้มันต้องเล่นต่อแล้วแหละ
เฮ้ย เออ
<laughs> อย่างนี้มันต้องเล่นต่อแล้วแหละ
ใช่ณจุดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหล่นไหมเนี่ย
ทำไมรู้สึก เฮ้ยลองลองลองสังเกตเสียง บี จี เอ็ม ดูดิ เสียงเหมือนเทปยานอะ
เดี๋ยวลองก่อน
เฮ้ยทำไมมันต่อยไม่ได้ อุ้ยกดผิดกดผิดตัวนี่หว่า
เสียงแบบว่า ปิดเถอะ
เออ ดีดีดี อุ้ยยา
<laughs> โอ้ยไม่โดนโอ้ยสงสารว่ะ นี่
เอ้าไม่ให้ตีบ้างเลยไม่ตีแล้วงอนไปเลยตีไปเลย
<laughs>
ตีไปดีตีไปดีโอ้
ตายแล้วฮะโอ้ย
เออ อ้ว
<laughs> เละไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้
กลับมานี่
โอ้ยเอ้าไม่ตีอ่ะเวรกรรม โอ้ยบางทีกดไปมันก็ไม่ตีนะฮะอาจจะเกิดจากการดีเลย์ในการกดรัวเกินไป
เฮ้ยละเมอละเมอแกอยู่ข้างล่างเดี๋ยวพี่อยู่ข้างบน
ได้ได้
เอ้าทำไมไม่ตี
มันกระโดดหลบไปแล้วนะ นี่ แท่งแท่งนั่นมันอะไรเนี่ย
มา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  ฮะ
เหมือนสโนว์บอร์ดเนะ
อุ้ยทำไมมันโดดวะ
หลบ
ช่างแม่ง
เราก็เอาบ้างอ่ะ
กดทำไม
ปุ่ม <laughs> ผิดแล้วผิดอีกโอ้ยท่านี้ง่ายดีกว่า
วายา
<laughs> นี่
อุ้ยทำไมทำไมพี่ทำไม่ได้บ้างวะ
แมว ไม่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 ได้แมวฝั่งพี่อ่ะเออเอาเอา โอ้ย
วืดวืด
ตายแล้ว ถีบถีบถีบลงไปถีบขึ้นทำไม
มันต้องกดไปข้างหน้าด้วยป่ะรู้สึกน่าจะใช่
เฮ้ยแต่ตอนนั้นลองก็ขึ้นนะไหนลองดิ
ลองเลยดิ เนี่ย
<laughs> <laughs> ก็เป็นเช่นนั้นในอะโอ้ประชิดขอบเลยอะแม่
ก็เป็นเช่นนั้นแหละ
อืม ตีขอบตีขอบอืมเขามีไม่ควงนี่ตบพั่วเดียวเลยเนี่ย
นี่เราต้องไปกันอีกไกลแค่ไหนเนี่ย
แน่นะฮะดูว่ามันจะหยุดเลื่อนนะฮะคุยยืนคุย <laughs> ฮะ
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อะ นั่นสิ
มันกำลังแรนดอมอยู่เดี๋ยวลองกดตีดิ อุ๊ยอะไรอ่ะเอื้อเอื้อแต่แต่
เออ กระบะ
อืม
เฮ้ยอ๋อเปิดสวิตช์เปล่า เออต้องเก็บให้ทันแล้วล่ะ
อ๋อเหรอ
มาผมอยู่ข้างล่างเอง
อ๋อถ้าเก็บไม่ทันก็โดนเสียบว่างั้น
เขียวหรือเปล่ายังไม่รู้เลย โอ้ดูจากมุมอาจจะโอ้
เกือบเกือบ อุ้ยแต่แต่โอ้ยโอ้
ถ้าจะ ถ้าจะเจ็บขนาดนั้น
อุ้ยอุ้ยแม่ง โอ้โอ้ยจะรอดไหมวะว้า
ตายแล้วตายแล้ว โอ้โหจุดจุดนี้
อุ้ยแม่งหรือว่ามันต้องฟันวะ โอ้โห
โอ้
อะไรวะเนี่ย
มันไม่ระเบิดด้วยนะตายไม่ระเบิดด้วยนะ
ให้กูไปเถอะ โอ้ดูเลือดลดดิ
เมามันกันเลยทีเดียวน่ะ
อุ้ยตัวอะไรอะ ดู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  ตัวอะไรอะ โอ้โห นี่เหมือนเหมือนไอตัวนั้นเลยว่ะเอเลี่ยน เอเลี่ยนกับพีเดเตอร์อะ
อ๋อหัวมีทมนทมนกันใช่ไหม
อืม อาตีแล้วกันมันมาฝั่งแก บอกให้ตี
โอ้กดตีแล้วนะ
บอกให้ตีมันไม่ใช่ให้มันตี มามานี่ต้องโชว์โชว์สเต็ปเทพนี่นี่เอากลับกลับไปเอามันไม่ได้อยู่ฝั่งพี่นี่หว่า
กลับก็สั้นนะแหมโอ้ โอ้สงสาร
เจอโดดถีบ เฮ้ยถอยถอยถอยเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเอง เอื้อ
ไม่โอ้โห
แม่งอนาถว่ะ
และฉากลงน้ำแบบน่ารักมากอ่ะ ไม่ทันตีโดนเละซะแล้วน่ะ
นี่ทำไมฟันไม่โดนวะ
นั่นดิ สเกลไม่ตรงกันอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็ไม่รู้สินะ
เส้นชัยฮะเส้นชัยฮะมาริโอเนโกะเลยไหม
เออ เอาจริงดิ
ไม่มั้ง
อุ้ยได้เลือดเพิ่ม
อ๋อ
เอา
อ๋อ
จบแล้วเหรอ
เพราะว่าเมื่อกี้คือบอสอะไรเงี้ยเหรอ
เออก็ไม่รู้อ่ะ อย่าบอกนะว่าทั้งเกมไม่มีสามชัปสาม chapter
เวรกรรมนะฮะ
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นด่านโบนัสวะ ไม่หรอก
เออ
ถ้ามันเป็นด่านโบนัสมันต้องบอกเราดิ
<laughs>
โอเคแล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อ
โอเคงั้น นี่ก็คงเป็นบอสแล้วมั้ง
อย่าบอกนะบอสใหญ่มีแค่เนี้ย
<laughs>
อุ้ยเสียงมาแล้วเสียงเริ่มเปลี่ยน
อืม เปิดมั่งเลยอยากฟัง
ดีมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหอย่างเท่อะ ต่อยก่อนได้ปะ
เจ้า
อุ้ยอันนี้มันคนนี่ว่ะ
เฮ้อ
First the series then the world
ต่อยสาหร่ายก่อนโลกนะฮะ
ไม่
<laughs> เกี่ยว
แม่งเป็นการเป็นการเอ้ยอันนั้นมันกระโดดขึ้นได้กระโดดดิกระโดดกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นพอยเบรกอะ
เอามันไม่มันไม่ใช่ให้ตีตรงนั้นเหรอ <laughs> หรือยังไง
ได้ปะวะ เอาเหรอ เออจริงด้วย
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหย
<laughs> ไม่ยิงลูกไฟเลยด้วย
อุ้ยกระโดดพอดีนี่มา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 เดี๋ยวพี่ยิงเอง อ้ว โอ้ไม่ชอบท่าเซทลาจริงๆเลย คือโคตรพระเอกอะ
เออจริงเนาะ
สาหร่ายเท่านั้นที่จะครองโลกเฮ้ยไอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ไอ้
ไอ
<laughs> กูโดนแล้วหนึ่งช็อต <laughs> โคตรตายแล้ว
อ้ว จะโดน จะโดนอะไรนักหนาวะช่วยกันตีหน่อยดิ
<laughs> แหมมีดกูก็สั้น <laughs> ตายแล้ว
ว้า โอ้จะชนะไปวะเนี่ย มันปล่อยมาอยู่ได้
อืมตบ มาตบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยโอ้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 
อุ้ยอุ้ย นี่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 ดูเราเราช่วยกันฟาดช่วยกันฟาด
โอ้ย เลือด
ใกล้ตายแล้ว
ปาก
เอื้อ
รอลุ้นเหยียบตีนแล้วสินะ ไม่ยอม
เอื้อเอื้อเอื้อ
<laughs> หยองหยองอะไรทีเดียวนะโดนนี่อ้วอ้ว
แม่งปล่อยมาทำไมวะ
โอ้ตายแล้ว ตบได้ช็อตหนึ่งหนี
นี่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 ฟันแบบรัวๆอุ้ย
โอ้โห
ถ้าถ้าอร่อยแม่งฟินมาก แต่ละคนฆ่าบอสได้แล้วนะแต่ดูท่าแต่ละคนดิ
เต่าบินกันเลยน่ะ
โอ้ยตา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 ย
แหม่ อ่ามีท่ากระดิกเท้าด้วยนะ
น่า
เอา
เกมเก่าๆมันก็สนุกอย่างนี้นี่เองอ่ะ
ใช่
อืมเยี่ยมมาก
อืม
กินหมดแล้วอ่ะผัดกะเพรา
เต่า นะ